สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสตรีมเมอร์ต่างๆนะที่ออกมาเหมือนกับเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่า Dawn of the Hunt นะครับ 0.2 นะครับทำให้ เราต้องเลิกหรือว่าหยุดเล่น Path of Exile 2 ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์ต่างประเทศ หรือแม้แต่กระทั่งสตรีมเมอร์ในประเทศไทยนั่นเองนะครับก็เพื่อนๆน่าจะได้เห็นเกี่ยวกับคลิปต่างๆแล้วนะครับวันนี้นัทก็เรียกได้ว่าน่าจะรวบรวมข้อมูลมาได้มากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Official Forum นะครับใน Reddit หรือว่าใน YouTube ต่างๆ แล้วก็ไปดูในคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook นะครับไม่ว่าหลายๆ คนจะชกกันหลายๆ คนจะออกความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับนะก็จะมาเหมือนกับสรุปแล้วก็มาพูดให้เพื่อนๆ ได้เห็นภาพกันแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้ว Dawn of the Hunt 0.2 นะครับมันแย่จริงๆไหม ทาง GGG หรือว่าทางโจนาธานเนี่ยไม่ได้อยากจะทำให้ เกมมันดีขึ้น หรือว่าพัฒนาไปในทิศทางที่ผิดจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะเหมือนกับดูนะครับดูเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถดูใน Time Stamp นะครับเดี๋ยวน่าจะแปะไว้ทั้งใน description แล้วก็ในคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับถ้าแบบมันรู้แล้วนะครับเดี๋ยวนัทสรุปสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับ 0.2 นะครับ Dawn of the Hunt นะครับทางโจนาธานแล้วก็ทาง GGG นะครับเขาได้เหมือนกับปรับเปลี่ยน gameplay ให้ทิศทาง Combat เนี่ยเป็นไปในแนวทาง Engaging Combat มากขึ้น หรือว่าอยากจะให้ผู้เล่นต้องการเหมือนกับทำ combo ในการเคลียร์ map นั่นเองนะครับ แต่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ Player Base หรือว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ต้องการนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยมันยากขึ้นจริงไหม มันยากขึ้นนะครับ แต่มันยากขึ้นแบบยากแล้วลำบาก มันไม่ได้ยากและสนุก มันยากแบบลำบาก ยากแบบน่ารำคาญ ยากแบบจุกจิกนั่นเองนะครับ และพอเราเหมือนกับเคลียร์ map ได้แล้ว เคลียร์บอสได้แล้วนะครับ ของที่ตกนะครับ มันไม่รู้สึกเหมือนกับ เอ้ย rewarding หรือว่าในภาษาไทยก็คือเวลาเราประสบความสำเร็จอะไรแล้ว เราจะได้ของตอบแทนมา ของตอบแทนมันไม่คุ้มค่ากับความลำบากที่เราลงทุนไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นสรุปสั้นๆเกี่ยวกับDawn of the Hunt แล้วก็การเปลี่ยนแปลงต่างๆใน 0.2 นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้านัทจะเข้าไปพูดนะ เดี๋ยวนัทจะปิดหน้าจอของนัทนะครับ แล้วก็เอาสปอนเซอร์ลงมานะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นว่า มันมีรายละเอียดอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆมีมุมมองความคิดเห็นอะไรนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนั่นเองนะครับ ถือว่าเราคุยกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะครับก็มีเหมือนกับเขาเรียกว่า <coughs> มุมมองนะครับที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับ subjective นะครับ เป็นเหมือนกับมุมมองส่วนตัวนะครับ เหตุและผลมากกว่านั่นเองนะครับ มันไม่มีอะไรผิดตายตัวเนาะ ขนาดพี่โจนะครับของเราเนี่ยยังอยากให้เกมมันแบบเป็นไปในทิศทางนี้ เขาคิดว่ามันเป็นไปในทิศทางที่เขาคิดว่าเออโอเคแล้วแหละ แต่สุดท้ายนะครับ กลุ่มผู้เล่นที่เล่น PoE จริงๆกลับมองว่าเฮ้ยมันคนละทิศทางกับสิ่งที่ ผู้เล่นต้องการหรือว่าสิ่งที่ผู้เล่นคุ้นเคยนั่นเองนะครับ โดยมุมมองแล้วก็สิ่งที่นัทจะสื่อนะครับนัทจะพยายามสื่อให้ครอบคลุมเกี่ยวกับมุมมองของผู้เล่นทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่เล่น PoE 2 Early Access หรือว่า <coughs> ผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาใน 0.2 นะครับ รวมไปถึงกลุ่มผู้เล่นเก่านะครับ ก็คือกลุ่มที่มาจาก Path of Exile 1 นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับ นัทจะพูดเกี่ยวกับย้อนไปเนาะว่าปัญหาใน 0.1 เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาพูดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับปัญหาใน 0.1 เนี่ยนัทก็รวบรวม feedback ต่างๆนะครับ ก็เป็น 4 เรื่องหลักละกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องอื่นก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับในคอมเมนต์ ปัญหาใน 0.1 ที่ทาง GGG ต้องการที่จะแก้ไขแล้วก็เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ1นะครับ crafting นะครับวุ่นวายบวกกับ RNG เกินไปนะครับ crafting วุ่นวายบวก RNG เกินไปเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ crafting ใน 0.1 เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณจำเป็นจะต้องจ่ายขั้นต่ำประมาณ 15 DY ตอนที่peak ๆเนาะ 15 DY ในการที่จะ craft ของ 1 ครั้ง 1 ครั้งนะครับ ไม่ใช่ 1 ชิ้น ถ้าเพื่อนๆ fail มาเพื่อนๆก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก 15 DY ถูกต้องไหมครับ ถ้าได้stat ไม่ตรงนะครับ ฉะนั้น crafting เนี่ยเป็นอะไรที่วุ่นวายแล้วก็ RNG เกินไป เพราะว่าเพื่อนๆจ่ายไป 15 DY ในการกด Omen 1 ครั้ง มันก็ไม่ได้การันตีว่าเพื่อนๆจะได้ mod ที่เพื่อนๆต้องการนั่นเองนะครับ อันนี้ crafting ใน 0.1 นะครับ 2 end game น่าเบื่อไม่หลากหลาย อันนี้นะครับ น่าจะเห็นภาพกันอยู่แล้ว เพราะ end game เนี่ยเราไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากวิ่ง map 15 16 ใช่ไหม15 16 แล้วก็เอ้ยติด corrupt ใช่ไหมติด corrupt หรือว่าเหมือนเจอ map หรือว่าตี pinnacle คอนเทนต์มันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะ ซึ่งหลาย ๆ คนน่าจะเข้าใจแหละเพราะมันเป็น 0.1 นะครับ อันที่3 build ไม่หลากหลายนะครับ ตอนแรกนะครับ อันนี้นัทขอย้อนความไปก่อนเนาะ build ตอนแรกมันหลากหลายมาก ๆ นะครับ ก่อนที่ทาง GGG นะครับเขาจะมีการ nerf ใน 0.10D นั่นเองนะครับ ใน 0.01D นะครับ แล้วก็patch ต่อ ๆ มาหรือ patch ก่อนหน้านี้มันมีการ nerf ในหลาย ๆ build ไม่ว่าจะเป็น gas arrow lightning arrow cast on ต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ความหลากหลายของ build เนี่ยมันลดลงมานะครับ แต่ท้ายลีกนะครับก็ยังมีความหลากหลายอยู่ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะมองว่า เอ้ยโอเค มันดูไม่หลากหลาย เดี๋ยวนั้นเอารายละเอียดมาให้เพื่อนๆดู ถึงแม้ว่าอันนี้มันจะเป็นรายละเอียดเก่าเนาะ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับในช่วงแรกๆเนี่ย อันนี้มันดูแบบเขาเรียกว่าเราต้องดูตาม week เนาะ ถ้าเราดูสังเกตจริงๆอะครับ ความหลากหลายของบิวเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ถูกต้องไหมครับ ถึงแม้ว่า Storm Weaver เนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะเหมือนกับแซงนะครับ มันจะแซงอันอื่นไปนะครับ แต่มันก็ยังมีให้เห็นได้เล่นยังมีคลาสอื่นที่พุ่งขึ้นมาอยู่นั่นเองนะครับ ที่จริงอ่ะถ้าเราจะดูเหมือนกับ เขาเรียกว่าคลาสที่เกิดความแตกต่างจริงๆ เราต้องไปดูก่อนหน้า week 5ครับ แต่อันเนี้ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยคนก็จะเล่นเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับ แต่ถึงแม้กระทั่งท้ายลีกนะครับ ถึงแม้กระทั่งท้ายลีกเราก็ยังเห็นถึงความแตกต่างแล้วก็ความเหมือนกับใกล้เคียงกันของคลาสอยู่นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า ความหลากหลายเนี่ยมันเพิ่งมาเห็นได้ชัดตอนที่ของมันเริ่มเลยละ มันจะมีแค่ Storm Weaver มีแค่ Gemling แล้วก็มี Blood Mage อะไรประมาณนี้นะครับ 3 อันนั่นเองนะครับอ่ะ ส่วนอันที่ 4 นะครับ Tower Tablet Waystone นะครับวุ่นวายยุ่งยาก อันนี้เพื่อนๆหลายคนน่าจะไม่ชอบนะครับ รวมถึงใครหลายๆคนแหละไม่ชอบเพราะ Tower มันเป็นอะไรที่ RNG ถ้าสมมติ Atlas ของเพื่อนๆเนี่ยมันแบบวางให้ Tower มันไม่ซ้อนทับกัน มันก็ฟาร์มไม่สนุกละ ถูกต้องไหมครับ ส่วนแท็บเล็ตหรือว่า Waystone อะไรต่างๆ ในการเล่นมันก็ดูจุกจิกเกินไป เราต้องกดนู่นกดนี่เพื่อที่จะเอ้ยโอเค ถ้า Waystone เราไม่มีไอ increase quantity increase rarity ก็ไม่น่าฟาร์มละอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่เราเจอใน 0.1 นะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับ พอมาถึง 0.2 เนี่ยทาง GGG เขาก็เหมือนกับ address หรือว่าพุ่งตรงไปที่การแก้ปัญหาโดยตรงเลย เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือ 1 นะครับ crafting มีปัญหานะครับ GGG ก็ได้เพิ่ม rune นะครับในช่วงต้นเกม แล้วก็มี recombination นะครับเป็นเครื่อง craft item นั่นเองนะ ผสมไอเทมไม่ใช่ craft เป็นผสมไอเทมแล้วก็มี fracturing orb ในการที่จะเลือก mod ได้บวกถึง omen นะครับจะเจอง่ายขึ้น 2 เท่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ GGG เขาเพิ่มเข้ามานะครับ 2 end game นะก็มีการเพิ่ม end game content นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nexus Fracture นะครับ แล้วก็ Unique Map ต่างๆนะครับ เพิ่ม extra end game content นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wisp Rogue Exile Tower แบบใหม่นะครับ มี Ascent มี Unique Strong Box นะครับ แล้วก็ทำให้ Monster เนี่ยยากขึ้น เพื่อให้เกิดความตื่นเต้น แล้วก็ engaging แล้วก็ combo gameplay นั่นเองนะครับ ส่วนในที่ 3 นะครับ Build นะครับ ก็มีการ nerf meta ต่างๆ ข้อดีของ GGG ในการ nerf 0.1 นะครับ อันนี้นะขอเสริมเนาะ ก็คือเขาตั้งแต่เขา nerf หลักๆใน 0.1D แล้วก็ 0.1F อะไรพวกนั้นอะ หลังจากนั้นอะเขาไม่ได้ nerf build เลย เพราะว่า GG บอกว่าเขาไม่ต้องการที่จะทำให้ build ของผู้เล่นอะแตก หรือว่าทำให้ผู้เล่นรู้สึกเฮ้ยไม่สนุกนั่นเองนะครับในช่วงกลางลีกหรือกลางซีซั่นนะครับ ก็เลยมา nerf ทีเดียวตอนที่จะขึ้นเหมือนกับ patch ใหญ่ patch ใหม่หรือว่าลีกใหม่นั่นเองก็คือ 0.2 นะครับ การนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ แต่พอเข้ามา 0.2 นะครับ ก็คือ nerf meta ต่างๆ Mana Stacking Attribute Stacking One Shot Build ต่างๆ แทบจะเล่นไม่ได้เลย ถ้าเราเห็น 0.2 ก็คือจะเป็น build ใหม่ๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่ม class Ascendancy ใหม่ แล้วก็อาวุธใหม่นะครับ อันที่ 4 Tower Tablet แล้วก็ Waystone ครับ Tower เนี่ยก็เหมือน map ทั่วไปนั่นเองนะครับ มีการเปลี่ยนให้ Tower เนี่ยเหมือน map ทั่วไปมี Extra Content มี Content End Game ต่างๆนะครับ และเพิ่มแท็บเล็ตนะครับ Unique Tablet แล้วก็มีการเหมือนกับ เอาแท็บเล็ตเนี่ยไปใส่ใน Tower ได้หลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้โอกาสเจอ End Game แล้วก็ Extra Content มากขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ปรับ Atlas Passive Tree ใหม่นะครับ ให้กับ Waystone Tower แล้วก็แท็บเล็ตต่างๆนะครับ แต่ ในหน้างานในสิ่งที่ GGG เขาบอกอ่ะมันอาจจะเห็นภาพละว่าเฮ้ยโอเค เขาจะแก้ไขตรงนี้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ เพื่อนๆมาดูขวามือเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ1นะครับ GGG นะครับ nerf loot drop นะครับก็คือ loot drop เนี่ยน้อยเกินไปจนแทบจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากโก อันนี้เป็นตั้งแต่ในแคมเปญเริ่มตั้งแต่ Act 1จนถึงจบเกมจนถึงณตอนนี้ที่นัดลงคลิป loot drop ก็ยังไม่แก้นะครับ ต้องรอ 0.0 0.20G นะครับ ก็คือน่าจะประมาณอาทิตย์หน้าจนกว่าจะแก้ก็ไม่รู้ว่าจะแก้เป็นยังไงนะครับ อันที่ 2 Pinnacle Boss ตั้งแต่ tier 0เนี่ย tier 0เนี่ยเราสามารถที่จะตายได้ไม่จำกัด แต่ของก็drop กาก เกินไปนะครับ จนไม่คุ้มค่าลงไม่ว่าจะเป็น tier 0 1 2 3 4 นั่นเองนะครับ เป็นการปรับให้ตายเยอะขึ้น แต่ของก็ไม่ได้เหมือนกับคุ้มค่าในค่าลงนั่นเองนะครับ 3 การหาแต้ม Atlas เนี่ยวุ่นวายนั่นเองนะครับ Corrupt Nexus เนี่ยหายากถูกต้องไหมครับ รายละเอียดอะไรต่างๆ ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อย่างเช่น การที่จะทำ map 82 ใช่ไหมครับ Corrupt Area ก็ไม่ได้บวก 1 หมดแล้ว ก็จะสุ่มบวก 1 เป็นจุดๆไปนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิด Atlas ของใครไม่ดีเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่าเพื่อนๆนี่ซวยมากๆ ก็คือแทบจะไม่เจอ Nexus เลยหรือว่าศูนย์กลางมลทินนั่นเองครับในภาษาไทย อันที่ 4 extra content ต่างๆ ยังไม่เสร็จจริงๆ อันนี้ทางโจนาธานนะครับ ก็ออกมาบอกเองนะครับ โดยให้สัมภาษณ์กับพอดแคสต์กับทาง Drop Frame นะครับ ก็คือเป็นของ c o c a r n a g e นะครับว่า Wisp เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่มันยังไม่เสร็จจริงๆ ทั้งยังไม่เสร็จทั้งยังบั๊กและโจนาธานก็ไม่สามารถที่จะให้นะครับให้คำตอบได้ว่าเฮ้ย มันจะเสร็จเมื่อไหร่นั่นเองนะ time frame ก็ยังไม่มีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวนะจะเหมือนกับแปลแล้วก็มาคุยกันแล้วก็มาวิเคราะห์กันในไลฟ์ถัดไปนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็สามารถที่จะมาเหมือนกับกดไลค์กด subscribe ให้นัดได้นั่นเองครับ โดยวิดีโอต่อไปที่จะมีมาก็จะมี 2 อันนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกับ ของพอดแคสต์ของโจนาธานที่โจนาธานไปสัมภาษณ์กับของโคคาเนชนะครับ อันนี้รายละเอียดนี้ดีมากเลยนะครับ อีกอันหนึงก็จะเป็นของ Powcast ของรูกับฟับกันนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาต่อกับของเราดีกว่านะครับ ต่อมานะครับ อันดับ 5 ก็คือ monster สีขาวเนี่ยเร็วแรงแซงทางโค้งนะครับ ตั้งแต่ Act 2 ยัน End Game Act 1เนี่ยยังโอเคอยู่ แต่พอขึ้น Act 2 ยัน End Game ไปแล้วนะครับ มอนขาวนี่คือเราไม่สามารถที่จะยืนเฉยๆให้มันตีได้ ภายในแค่วิเดียวเพื่อนๆสามารถที่จะล้มได้เลย ถึงแม้ว่าจะมีการ hotfix แล้วก็ปรับมาไม่ต่ำกว่า 4-5 patch ก็ยังโหดอยู่ดีนะครับสำหรับมอนขาว เรียกได้ว่า scaling ของ monster เนี่ยเป็นอะไรที่แย่มากๆใน 0.2 นะครับ อันที่ 6 นะครับเพราะ monster บวกบอสตีแรงไปนะครับ ผู้เล่นเนี่ยก็ต้องหันไปเล่น build one shot เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งการแก้ปัญหาตรงนี้มันเลยย้อนแย้งกันนะครับ มันเลยย้อนแย้งกันกับการที่ GGG ต้องการที่จะให้บิวมันหลากหลาย ต้องการที่จะเล่นเกมให้สนุก แต่สุดท้าย GGG nerf build ทุก build แต่ไป buff monster มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงกันข้ามกันพอมันตรงกันข้ามกันปุ๊บ คนก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเราจะเหมือนกับ เรายืนแลกกับมอนอ่ะมันไม่คุ้มกันสู้เราตี one shot ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นมอนธรรมดาหรือแม้แต่กระทั่งบอสนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้นัดได้ test มาละ <laughs> ได้ test มาเกี่ยวกับ การตีบอสมันไม่คุ้มกันจริง ๆ นะครับอ่ะซึ่งมันขัดกับหลักการของโจนาธานในการเล่น combo gameplay นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผู้เล่นก็กด spacebar เยอะกว่าปุ่มอื่นอีกแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้นะเขียนเป็นปุ่มเนาะปุ่มอื่นนะครับ อันที่ 7 นะครับ currency ของตกน้อยมากๆ จนเอา Exalt เนี่ยไป juice map ยังไม่คุ้มเท่าเอาไปซื้อของนั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้ว ยกเว้นเพื่อนๆจะมี tower ที่มันเหมือนกับ วงอ่ะ มันซ้อนทับกันเกิน3 tower อันนั้นอ่ะเพื่อนๆถึงจะใช้ Exalt ไป juice map ถึงจะคุ้ม ซึ่งการที่จะ juice map ให้คุ้มก็ต้องให้มี increase item quantity กับ increase item rarity ก็คือเพิ่มจำนวนการ drop ใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่ม เขาเรียกว่าขั้นการ drop ต้องมี 2 อันนี้ ถ้าไม่มี 2 อันนี้ เรียกได้ว่าฟาร์มไม่คุ้มเลยนะครับ ตกแต่โก เลยทีเดียวนั่นเองนะครับ อารมณ์ประมาณนี้ ซึ่งอย่างที่นัทบอกไปก็คือเกมมันยากขึ้นจริงแต่ยากแบบลำบาก แล้วก็จุกจิกน่ารำคาญ ถามว่าการแก้ปัญหาที่ GGG เนี่ยไอเดียอะเรามาพูดกันก่อน ไอเดียที่โจนาธานเนี่ยครับ ไอเดียที่โจนาธาน เหมือนกับทำออกมา มันดูดีนะครับ หรือว่าทาง GGG ออกมาเนี่ยถือว่าดูดีเลย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงคือ GGG เขากลัวนะครับเขากลัวผู้เล่นที่จะเป็นเขาเรียกว่า over scale แบบ power creep เกินไป จนเขา nerf ไม่พอเขา nerf ผู้เล่น แต่เขาก็ไป buff monster เพิ่ม มันเลยเป็นอะไรที่แทนที่ว่าเราจะเล่นลำบากขึ้น 2 เท่า ถูกต้องไหมครับ กลายเป็นว่าเราไม่ได้เล่นลำบากขึ้นแค่ 2 เท่า เราเล่นลำบากขึ้น 4 เท่าบวกๆ เพราะว่าตัวเราอ่อนลง monster เก่งขึ้น ถ้าสมมติตัวเราอ่อนลง monster เหมือนเดิมหรือเก่งขึ้นกว่าเดิมนิดเดียว ไม่มีปัญหาครับ แต่ตอนนี้ ปัญหาก็คือ scaling ของ monster เนี่ย เยอะมากๆ และเราตีมอนขาวตีมอน rare ของไม่ drop อีก กลายเป็นว่าความเหนื่อยความลำบากของผู้เล่นเนี่ย มันไม่คุ้มกันละ ลง map 15 เพื่อนๆ เล่นไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง Exalt drop ยังไม่ถึงแบบ 10-20 อันเลย มันไม่คุ้มกันจริงๆ ถูกต้องไหมครับ ไหนจะ crafting นะครับ หลายๆ อย่าง ซึ่ง crafting เนี่ยต้องยอมรับว่า rune ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ talisman ที่เพิ่มเข้ามาถือว่าโอเคเลย แต่สุดท้าย recombination มันเป็น time gate ที่อยู่หลัง Expedition นั่นเองนะครับ ซึ่งบางคนก็ไม่ได้เล่น Expedition เขาก็จะไม่ได้เหมือนกับไปแตะคอนเทนต์นี้ มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่คอนเทนต์ที่มันปล่อยออกมา มันดันย้อนแย้งกัน มันเลยทำให้เกิดความแตกต่างหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มุมมองที่แบบ เอ๊ะ patch นี้มันจะเอายังไงนั่นเองนะครับ ก็ไม่แปลกใจที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์หรือผู้เล่นต่าง ๆ นะครับ ก็จะย้ายหรือว่าพักลีกแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นนั่นเองนะครับ เพราะว่าสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่เกมมันมีเกมเดียวนะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับ Last Epoch นะครับ ได้เปิดซีซั่นใหม่พอดีนั่นเองนะ ก็ไม่เขาเรียกว่าก็พอดีนะครับ ก็หวังว่า ช่วงนี้นะครับโจนาธานกับทางทีมงาน GGG ก็น่าจะได้มองเห็นนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเขาจะแก้ปัญหายังไงนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ต้องรอดูนะครับ แต่นัดขอเสริมในสิ่งที่ดีๆ แล้วกันนะครับ ที่เกิดขึ้นใน 0.2 นะครับ ไม่ใช่ว่าสิ่งมันจะแย่ไปทั้งหมดเนาะใน 0.2 นะครับ สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นใน 0.2 นะครับ ก็คือคอนเทนต์เนี่ยมันเยอะขึ้น มันทำให้เราเห็นว่า potential ในการที่จะไปต่อของ PoE 2 นะครับ ในการที่จะเปิดขึ้นจริงเนี่ยมันดีขึ้นนั่นเองนะครับ มันแบบมันดูสดใสขึ้นนะครับ Class Ascendancy บวกกับ Wood เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นอะไรที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ตามเขาเรียกว่าตามรถน่าจะตาม roadmap ที่ GGG เขาน่าจะวางไว้นะครับ ต่อมาก็เป็น Support Gems Support Gems อันใหม่ที่เข้ามานัดมองว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่า Support Gem ใหม่ที่เข้ามาทำให้ผู้เล่นเนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นเหมือนกับสาย melee โดยเฉพาะสายตีไกลเนาะ แล้วก็สาย Spellcaster นะครับ ต่อมา Unique ใหม่นะครับ Unique ใหม่เป็นอะไรที่เพิ่มมิติในการเล่นมากๆนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่า patch เดียวเนี่ยเขาสามารถเพิ่มมาได้ 100 Unique เลย อันนี้ก็ต้องรอดูในเขาเรียกว่าในลีกต่อไปหรือว่าใน patch ต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ปรับให้ของบางอย่างเนี่ยน่าใช้ขึ้นมามากนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องเหมือนกับปรบมือให้ทาง GGG เลยเนาะสิ่งที่ดีเราก็ชมนะครับ Crossbow นะครับหลังจากใช้งานไม่ได้กลายเป็น 1 ในอาวุธที่สามารถใช้ได้เทียบเคียงกับ meta ก็คือหอกนั่นเองนะครับสำหรับหน้าไม้ Warrior นะครับถือว่าเป็นคลาสที่หลายๆ คนไม่ได้สนใจกลายเป็นคลาสที่หยิบมาเล่นใน League Starter ได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า monster มันเก่งขึ้นแล้วคลาสอื่นอ่อนลง อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ต่อมา Charm นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนมองข้ามไปนะครับ การมาของ Wisp แล้วก็ Charm นะครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนเข็มขัดทำให้ Charm เนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ใส่เพื่อกัน stun ใส่เพื่อกันแข็ง กลายเป็นว่า Charm เข้ามาเนี่ยทำให้เป็นเหมือนกับคล้ายๆ กับยา buff ของ PoE 1 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ทางทีมงานก็บอกแล้วว่า Charm เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่านัดน่าจะพูดในมุมมองกลางๆ ไปเกือบหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพหลาย ๆ อย่างละ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพหลาย ๆ อย่างละว่า ตัวเกมเนี่ยตอนนี้มันมีปัญหาจริงๆ แต่ถ้าสมมติเรามองเบื้องลึกจริงๆนะครับ ปัญหาที่เราเห็นเนี่ย นัดคิดว่ามันมีอยู่ 2 อย่างนั่นเองนะครับ หลักๆก็คือ 1 loot drop นะครับ loot drop เนี่ยเป็นอะไรที่ นัดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไป nerf อะไร ซึ่งมันไม่ได้อยู่ใน patch note นะครับ เรื่องการลดการจำนวน drop เนี่ย loot drop เนี่ยใน patch note ถ้าสมมตินัดเดี๋ยวนัดขออนุญาตเข้าไปดูให้นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูในเหมือนกับ patch note ใน 0.2 เนี่ย เราจะไม่เห็นเลยนะครับว่า เขามีการ nerf loot drop นะครับ มีแต่นะครับ loot drop นะครับอ่ะ loot drop เนี่ย drop ไม่มีเลยนะครับ มีแต่เหมือนกับทำให้ไอเทมเนี่ย drop มากขึ้น ถ้าสมมุติ monster เนี่ยครับ มีเขาเรียกว่ามี mod มากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าดูอ่ะ ซึ่งนัดดูหลายรอบละ ก็ไม่มีนะครับในการที่จะทำให้ monster เนี่ย drop น้อยลง นัดก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่า patch note อ่ะเราจะสามารถเชื่อถือ GGG ได้แค่ไหน เพราะมันมีหลายอย่างที่ GGG ไม่ได้บอกเราเลย ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น monster วิ่งเร็วขึ้น ใช่ไหมครับ monster วิ่งเร็วขึ้น GGG เขาก็ไม่ได้ออกมายอมรับว่า monster วิ่งเร็วขึ้น เขาแค่บอกว่าAI หรือว่าพฤติกรรมนะครับ behavior ของ monster เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปก็คือถ้าเราวิ่งหนีในระยะ มันจะหยุดไล่หยุดตี หยุด cast แล้วก็วิ่งไล่ตามเราอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ มันก็เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ในมุมมองนัดว่า GGG เขาไม่ได้ออกมา เขาอาจจะไม่ได้ออกมาแบบเหมือนกับ สื่อสารหรือว่าชี้แจงในจุดที่ ผู้เล่นอยากรู้จริง ๆ อันนี้ถึง loot drop เนาะอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งในมุมมองของนัดก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ build ที่มันเขาเรียกว่า build ที่มันไม่หลากหลายนะครับ ก็น่าจะตรงกับหลาย ๆ อย่างที่เพื่อน ๆ มองเห็นเนาะ ซึ่ง build ที่มันไม่หลากหลายเนี่ยนัดคิดว่ามันเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของ monster นะครับ เพราะว่าถ้า monster มันไม่ได้ตีแรงขนาดนี้นะครับ หรือว่า map ที่เราเล่นเนี่ยมันไม่มีพื้นไฟพื้นนู่นพื้นนี่ให้มันน่ารำคาญอ่ะ นัดคิดว่า ความรู้สึกในการที่จะอยาก one shot มอนก็จะน้อยลงในมุมมองนัดนะอาจน่าจะเห็นต่างกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าสมมติ monster มันไม่ได้แบบตีเรา one shot อะ เราตีมอนสองทีสามทีเราก็โอเคถูกต้องไหม แต่อันเนี้ย monster มันตีเราหนึ่งทีตาย อันนี้ยังไม่พูดถึง unique boss ถ้าสมมติเพื่อนๆไป buff กับ ไอ้ Wisp content นะมันตีแรงมากๆ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำยังไงเพื่อปิดมอน ให้เร็วที่สุด ถ้าเราปิดมอนไม่ได้ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันจะเป็นการเหมือนกับเสียค่าโอกาสละ ถูกต้องไหมครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆ ปิดมอนไม่ได้ 1 เพื่อนๆโดนสวนตาย เพื่อนๆเปอร์เซ็นต์หายไป 10%ยังไม่พอถ้าสมมติเพื่อนๆดันตายในคอนเทนต์ของบอสอีกถูกต้องไหมครับ เพื่อนๆตายในคอนเทนต์ของบอสใน map นะ ไม่ใช่ใน Pinnacle Boss ไอ extra content อื่นๆ เพื่อนๆ จะหายไปหมดเลย เหลือแค่บอสนั่นเองนะครับ ยังไม่พอถ้าใคร juice map เต็ม 6 mod suffix เต็ม 3 prefix เต็ม 3 เพื่อนๆ ก็ตายเกิดได้แค่0รอบนั่นเองก็คือตายแล้วตายเลย ก็เป็นการบังคับที่จะต้องทำยังไง ให้เราใช่ไหมครับ ให้เราปิดมอนให้เร็วที่สุด มันกลายเป็นปัญหาที่มันเชื่อมโยงกันหมดเลย มันกลายเป็นปัญหาพวงเดียวแล้วตอนนี้ ซึ่งเราก็ต้องรอว่าทาง GGG เขาจะออกมาพูดยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ใน 0.2G ที่อาทิตย์หน้านะครับ หลังจากที่นัดลงคลิปไปเนาะ ทาง GGG เขาก็จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับ Loot Drop ไม่ว่าจะเป็นในแคมเปญ ในบอสแล้วก็ใน Wiz นั่นเองครับ นั้นไม่มั่นใจว่า Loot Drop เนี่ยเขาจะแก้ปัญหาทั้งหมดไหม เราต้องรอดูนะครับว่าเขาจะแก้ทั้งหมดไหม ไม่งั้นถ้าสมมติเขาแก้ปัญหาแค่บอสก็คือบอสใน map แล้วก็ Pinnacle Boss ใช่ไหมครับ แล้วก็แคมเปญแล้วก็รวมไปถึง Wiz แปลว่ามอน rare เราฆ่าไปใน map ก็ไม่คุ้มแล้วสิ เพราะมันก็ไม่ได้เพิ่ม drop เพราะทุกวันนี้เรา juice map ไปบางทีของก็ไม่ตกเลยถูกต้องไหมครับ ก็ต้องรอดูว่าทาง GGG เขาจะแก้ปัญหายังไงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับนัดมาเหมือนกับสรุปให้เพื่อนๆฟังแล้วกันในมุมมองของพื้นฐานนะครับ นัดคิดว่าปัญหาตรงนี้ คนที่มีผลกระทบมากที่สุดนะครับ น่าจะเป็นผู้เล่นจาก PoE 1 ผู้เล่นเก่านั่นเองนะครับ เพราะว่า ผู้เล่น PoE 1 เนี่ยน่าจะคุ้นเคยเกี่ยวกับ ความรับฟัง feedback ของ GGG นะครับ หรือว่าเกมที่มันมีspeed เร็ว แล้วก็การปรับปรุงพัฒนาที่มันดีขึ้นนะครับ แต่ในทางกลับกัน 0.2 พัฒนามาเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันพัฒนาถอยหลัง เลยอาจจะทำให้ เขาเรียกว่า0 PoE 2 ก็ไม่ได้ตรงตามที่ เอ้ย มันก็ไม่ได้คล้ายหรือว่า PoE 1 เลย ทำไมคอนเทนต์ดีๆของ PoE 1 ก็ไม่เอามาใน PoE 2 มันเกิดการเปรียบเทียบได้ง่าย ถ้าเราเป็นผู้เล่นที่เคยเล่น PoE 1 มาก่อน เราเป็นผู้เล่นเก่า ถูกต้องไหมครับ อันนี้นัทน่าจะเข้าใจนะ ส่วนถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยนัทคิดว่าน่าจะมีปัญหาที่น้อยที่สุด หรือว่าคนที่เพิ่งมาเล่นใน 0.2 เนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาเลย เพราะเขาไม่ได้เกิดความเปรียบเทียบเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะเห็นภาพแล้วแหละว่ามันคือเกมใหม่ แล้วเขาก็น่าจะแบบเออโอเค มันไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ได้เห็นการเปรียบเทียบมาก่อนว่าเฮ้ย PoE 1 เป็นยังไง ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าต่อให้ผู้เล่น PoE 2 ไปเล่น PoE 1 เขาก็ไม่ได้เหมือนเกิดการอิน PoE 1 เหมือนกับที่ผู้เล่น PoE 1 มาเล่น PoE 2 อะไรประมาณนี้นะครับ นัทคิดว่าหลักๆเลยอ่ะ น่าจะเป็นความแบบความคาดหวังที่เรามีกับ GGG มากกว่าที่มันกลับมาทำให้เรารู้สึกว่าเออ GGG เขาน่าจะเดินผิดทางนั่นเองนะครับ มันก็ทำให้เกิดแบบเขาเรียกว่าเราน่าจะเห็นเหมือนกับมุมมองที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับ นัทไม่รู้ว่าปั่นหรือเปล่านะครับในฟอรัมหรือว่าใน Facebook ที่ บางคนก็แบบโอเคเล่นได้กับบางคนที่แบบเอ้ยเราไม่โอเคเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ เพราะมันเป็นมุมมองและความรู้สึกความสนุกของเกมนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเกมมันรู้สึกไม่สนุกแล้ว เราก็สามารถที่จะพักแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นได้นั่นเองนะครับ แต่ อย่างว่านะครับใจมันรักมันก็เลยอยากจะให้เกมมันออกมาดีเราอยากจะเล่นเกมเนี้ยมันห้ามไม่ได้นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองแล้วก็ข้อสรุปที่นัทรวมมาให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนั่นเองนะครับก็อยากจะฝากไว้ให้เพื่อนๆ เห็นแล้วกันนะครับว่า ตัวเกมเนี่ยมันแบบเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอให้เพื่อนมีความสุขนะครับกับการเล่นเกมนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในไลฟ์แล้วก็คลิปหน้านั่นเองนะครับยังไงวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะเติมเกมนะครับใน PoE นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะติดต่อได้ Elasticshop นะครับ ลิงก์อยู่ใน description นั่นเองนะครับ เติมกับ Elasticshop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ